มอบทุนการศึกษาด้วยหลังจากที่เราจะมีการประชุม สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเราจะต้องจัด ในเรื่องของการประชุมเป็นระเบียบของ สมาคมนะครับว่าจะต้องจัดปีได้อย่างน้อยหนึ่งครั้ง นะครับก็วันนี้ก็ได้โอกาสดี นะฮะ ว่าเราจะต้องมีกำหนดการมอบทุนแล้วก็จะต้อง มีการประชุมใหญ่ สามัญประจำปีไปพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ นะฮะ ก็ วัตถุประสงค์ไม่มีอะไรมากนะครับ ในเรื่องของการมอบทุนก็เดี๋ยวจะหลังจากที่มีการ ประชุมใหญ่แล้วนะครับ ก็ขออนุญาตเข้าระเบียบวาระการประชุมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับวาระแรกนะครับก็จะมีในเรื่องของ ที่จะต้องแจ้งให้ พี่น้องสมาชิก สื่อมวลชนทุกคน นะฮะได้รับทราบถึงการทำงานของสมาคมที่ผ่านมาว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะฮะเมื่อปีที่แล้ว สมาคมได้มีกิจกรรมหลายเรื่อง แต่ก็เป็นข่าวบ้างไม่เป็นข่าวบ้างนะครับ เพราะว่าการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติต่อต้านการทุจริตเป็นหน้าที่ของ พวกเราทุกคนอยู่แล้วนะฮะ อันประการแรกที่เราได้ดำเนินการเมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีในเรื่องของการทำ เอ็ม ยู กับมหาลัย ทั้งหมด ยี่สิบ กว่าแห่งนะฮะที่มาทำกันที่ มหาลัยสวนดุสิต แล้วก็ มีทางมูลนิธิต่อต้านการทุจริตนะฮะ ของท่าน ศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณได้มาร่วมกัน ในเรื่องของการทำ เอ็ม ยู กับมหาลัยทั้ง ยี่สิบ แห่ง ครั้งนี้ด้วย แล้วก็มีเรื่องของ การที่จะ เดินสายเข้าไปจัดเสวนาให้ความรู้ปลุกจิตสำนึกนิสิตนักศึกษากันต่อไปใน ในวัน อื่นๆนะฮะซึ่งเราจะต้องเตรียมแผนงานไว้นะฮะในเรื่องการเดินทาง นะครับ นะฮะก็สรุปตอน ที่เราทำ เอ็ม ยู กันนะฮะตอนนี้เรามีมหาลัยที่เข้าร่วมทำ เอ็ม ยู กับเราทั้งหมด สามสิบเก้า มหาลัยทั่วประเทศนะฮะแล้วก็ยังมีอีก หลายสิบมหาลัยที่กำลังรอคิวที่จะร่วมกันแสดงเจตนารมณ์ในเรื่องของการต่อต้านการทุจริต นะฮะอีก หลายสิบมหาลัย นะฮะ ก็จะขอว่าเป็นปีนี้นี่จะได้ลงนามอยู่อีกกี่มหาลัยเดี๋ยวจะต้อง วางคิวก็ปรึกษากับคณะกรรมการบริหารสมาคมก่อนนะฮะ นะ ส่วนในเรื่องของกิจกรรมอื่นเช่น ขอโทษนะฮะ ส่วนกิจกรรมอื่น ก็จะมีเรื่องของการจัดเสวนา นะฮะที่มหาลัย รังสิตนะฮะครั้งนั้นเราก็ทำร่วมกับมหาลัย รังสิตแล้วก็มูลนิธิต่อต้านการทุจริตนะครับ นั้นเราก็ทำร่วมกันแล้วก็เชิญวิทยากรนะภาคีเครือข่ายที่ อยู่ใน เครือข่ายของเรานะเข้าไปเป็นวิทยากรจัดเสวนาก็มีเสียงตอบรับที่ดีแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะในการจัดงานครั้งนั้นที่มหาลัยรังสิตนะฮะ และงานสำคัญของสมาคมอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เราจัดกันทุกปี เป็นเรื่องเรื่องของการจัด งานมอบรางวัล Anti Corruption Awards นะฮะปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ได้รับเสียงตอบรับแล้วก็ เราก็ดำเนินการไปด้วยภาพอย่างที่เห็นนะในวิดีทัศน์ที่เรา ได้ถ่ายไว้ให้เห็นหลัง ผู้แถลงข่าวนี่นะฮะก่อนหน้าที่มีการประชุมนะครับก็เป็น กิจกรรมประจำปีในการจัดการมอบรางวัล โดยมีพระท่านชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรี มาเป็นประธานกล่าวปาฐกถาพิเศษ แล้วก็มอบรางวัล นะซึ่ง ท่านก็ให้เกียรติ และให้ความเมตตาสมาคมเป็นอย่างดีนะฮะ ในวันนั้นนะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มี แขกผู้เกียรติมาร่วมงาน ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ ทำให้การจัดงานครั้งนี้ดู นะดีมี ศักดิ์ศรีของสมาคมนะฮะที่จะทำนะปีละหนึ่งครั้ง และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ วัตถุประสงค์การจัดงานมอบรางวัลก็เป็นเรื่องของการให้กำลังใจ นะเป็นกำลังใจนะเชิดชูบุคคล องค์กรหน่วยงานที่ มีอุดมการณ์ โดยเฉพาะสื่อมวลชนนะมีอุดมการณ์ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติต่อต้านการทุจริตนะ ก็ ต้องขอขอบคุณนะสมาชิก วันนี้ ที่มาร่วมประชุม แล้วก็ มา พาบุตรหลานมา มา รับทุนการศึกษา นะก็ รู้สึก ยินดีแล้วก็สนใจแล้วก็มีผู้ให้การสนับสนุนเนี่ย เขา คาดหวังว่า ลูกหลานของเราจะเป็นเด็กดีและเป็นอนาคตที่ดีต่อไปในอนาคตอันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันใน ช่วงที่สองต่อไป